อิงตัดแล้วนะคะ นิดเดียวจะพยายามทำให้ค่อยๆ แล้วก็เบาๆที่สุดเลยค่ะ นิดนึงนะคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆอีกไม่ได้ตัดแล้วจ้า
เจ็บไหมคะ
เจ็บบอกอิงได้ตลอดเลยนะคะ
นิดเดียวค่ะนิดเดียว เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว นิดเดียว เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ดึงออกแล้วค่ะ ดึงออก
ครับ
เออ เออค่ะเออโอ้โห
ปล่อยครับ
เป็นฝาบ้านเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เป็นฝาบ้านเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ชื่ออะไรนะคะ
เยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ใหญ่ค่ะปึ๊บ
มีใครอยากดูไหมคุณนักเรียน มาดูสิลูก
ขอแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ทนมากี่เดือนแล้วคะเนี่ย
หลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนแล้วเก่งแล้วค่ะออกแล้ว อันนี้ยาม่วงมันไม่ใช่ที่ทานะคะ
ครับ
<laughs> ทำไมถึงเอายาม่วงมาทาคะ
ไอ
มันอยู่ใกล้มือเราเหรอคะ
ไม่ครับ ผมเคยทาให้หมาครับหมามันทาตัดหัวตัดหัวว่า
เอายาม่วงไปทาให้หมาแล้วมันหาย
ใช่ครับน่าจะ
เลยคิดว่าทาให้เรามันจะหาย โอ้ยเอ็นดูจังเลยค่ะ
สู้นะชีวิต
สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับใช่ไหมจ๊ะ โอ้ยนี่เลย
อืมมันเป็นสองฝั่งสิงเลยเจ็บมาก เยี่ยมค่ะเยี่ยม
อืมเก่งมากแล้วค่ะ
ฝั่งฝั่งนั้นแหละมันเป็นนานแล้วครับไอ